ลอก sleeve กันนะครับ ตัวซิลิโคนเนี่ยนะครับมันจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอาจจะเป็นสิบกว่าเซนติเมตรนะครับ แล้วก็จะใส่ผ่านตัวตัวปลอกวันนี้เราเสริมหน้าอก นะครับ เหมือนเช่นเคยก็หน้าอกคนไข้ไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ปรับใช้นิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะ ให้ดูสมดุลมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะใช้แผลราวนมนะคะ แผลขนาดเล็ก mini scar นะครับ วันนี้กะว่าจะใช้แผลสองเซนติเมตรนะครับ ก็ควรจะผ่าตัดใส่เข้าไปได้อย่างสบายนะครับซิลิโคนที่ใช้เป็นซิลิโคน Motiva Joy นะครับ ใส่เหลือบไซส์กันนิดหนึ่ง แล้วก็ใส่ใต้กล้ามชนิด เอ็ม เอส เอ็ม เอส นะครับเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะครับ ดูตัวปลอก sleeve กันนะครับ ตัวซิลิโคนเนี่ยนะครับ มันจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอาจจะเป็นสิบกว่าเซนติเมตรนะครับ แล้วก็จะใส่ผ่านตัวตัวปลอก sleeve ตัวนี้นะครับ ก็จะค่อยๆจากใหญ่เนี่ยค่อยๆเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปออกที่ปลายนะนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถใส่ผ่านแผลที่ขนาดเล็กได้นะ ก็ หลังจากที่เราเสริมหน้าอกนะครับ ด้วยเทคนิค เอ็ม เอส เอ็ม เอส นะ ใช้ Motiva Joy ปรับไซส์แล้วสองข้างนะครับ ก็ดูสมดุลดีนะครับได้ curve สวยนะครับ โอเค ก็เป็นที่พอใจการเคลื่อนไหวก็ดูเรียบร้อยดีครับอ่ะโอเคครับ มาดูขนาดแผลกันนะ สองจุดสอง เซนติเมตรนะ